ป้าเขาเหมือนโดเรมอนเลยมีทุกอย่างเลยอะ น่ารักมาก สองหลังนี้นี่ คล้ายกันนะ แต่ไม่เหมือนกัน ความงดงามของหนังใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
มุมนี้หรือว่าร้านนี้นะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของตลาดเกาะกอยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตลาดเกาะกอยมันก็จะอารมณ์คล้ายๆอัมพวา คล้ายๆเพลินวาน หนูจักว่าบางมุมมันก็คล้ายๆนะตลาดน้ำสี่ภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีร้านต่างๆมาขาย ก็น่าจะเป็น อีก หนึ่งตลาดที่ ไว้ต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาที่ระยองแห่งนี้ค่ะ เราจะเดินไปดูว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้าง อุ้ยเก้าอี้โบราณ เหมือนเก้าอี้โรงหนังสมัยก่อนอะ จริงด้วย ร้านนี้มีชื่อว่าสิงห์สมุทรค่ะ ก็จะขายพวก ของเล่น ทั้งใหม่แล้วก็เป็นของโบราณ อุ้ยมีหลายอย่างมากเลยอะ จะมีพวก ของให้กับหนูๆ เบบี้เบบี้อย่างนี้ แล้วก็มีพวกเกม อุ้ยมีเยอะมาก มีเป็นของที่ระลึกเป็น ที่เขียน โอ๊ยไม่ได้เล่นนานแล้วลืมอ่ะ เด็กๆชอบเล่นมาก เล่นกับน้องชาย ปุ๊บ ว้า โอ้ยน่ารักจัง อันเท่าไหร่คะ ว้าว สวยจังเลย มันเป็นกระจกสามอันที่ประกบอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วก็ให้ให้ส่องไปในไฟต่างๆ แล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมขึ้นลงหมุนเลย ประมาณนี้ สวยไหม สวยเนาะ พูดถึงร้านนี้นี่มีของเกือบทุกแบบเหมือนกันนะคะ เกือบทุกสไตล์จะเป็นของโบราณของวินเทจ เนี่ยค่ะ ก็ของในร้านนี้ก็มีประมาณนี้โห มุมนี้เยอะกว่าร้านนู้นเยอะเลยค่ะ ของโบราณ ร้านนี้มีชื่อว่าพิพิธจำเริญค่ะ ก็เขาน่าจะเก็บสะสมพวกของเก่าต่างๆไว้เยอะมาก เก่าจริงอ่ะ สวยจังเลยเท่าไหร่คะ
บาทค่ะ
ซื้อซื้อ
ขอบคุณค่ะ
น่าทานจังเลยอ่ะ
หม้อแกงค่ะขนมหม้อแกง
เดี๋ยวกิน เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะอันเนี้ย ดูนี่ นี่จะเป็นร้านแรกนะที่หนูจะเห็นว่ามันเป็นถ้วยกะลา นี่ทำมานานหรือยังคะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีอะคะ อืมมันเป็นแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาประจำร้านนะคะ เป็นตุ๊กตาทำจากกะลาหน้าไหว้หลังหลอก
อันนี้เหรอคะ
หันอีกด้านนะคะ
อ๋อ นี่เป็นสำนวนโบราณค่ะ หน้าไหว้ หลังหลอก แล้วสังเกตไหมคะว่าตัวนี้เขาจะมีหูข้างเดียวเขาบอกว่าให้ฟังหูไว้หู ไง เป็นสัญลักษณ์ของที่ร้านนี้ค่ะ น่ารักมาก แหมเดินมาแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นอัมพวา แล้วก็คล้ายๆเพลินวานบางส่วนค่ะ บางอย่างเนี่ยคล้ายๆตลาดน้ำสี่ภาค ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีร้านเปิดเยอะกว่านี้ แล้วก็คนจะคึกคักมากกว่านี้ค่ะ วันธรรมดาเนี่ยเขาก็มีร้านหลายๆร้านเนี่ยเปิดให้เราได้ช็อปได้เที่ยวได้กินได้ซื้อเหมือนกันค่ะ ฉะนั้น มาวันไหนก็เหมือนกัน แต่ถ้าชอบคนเยอะหน่อยชอบอะไรที่มัน ครื้นเครงกว่านี้ก็แนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ต้องไปแล้วเพราะว่าหิวเหลือเกิน บ๊ายบายเราเจอกันนะ ที่เห็นนั่งอยู่นี่นะคะ ไม่ใช่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์แต่อย่างใดค่ะ ที่นี่คือที่พักค่ะ มีชื่อว่า Home Design ค่ะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับหาดสวนสนค่ะ ที่พักนะเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละหลังเนี่ย ทาสีแตกต่างกันออกไป ดีไซน์ต่างกันออกไป เขาบอกว่า ไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเขาได้ เพราะว่าเขานี่แหละทำเฟอร์นิเจอร์ขายด้วยจริงๆแล้ว มีหน้าล่ะ ตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบที่พักแบบมีดีไซน์แบบนี้นะคะ ก็มาได้ค่ะที่ Home Design ค่ะ ก็อยู่ใกล้บริเวณ หาดสวนสนนั่นเอง เราแนะนำที่พักไปแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวในจังหวัดระยองค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรให้เราเดินเที่ยวบ้าง ขอยกตัวนี้กลับบ้านได้ไหม ชอบมากเลยอ่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ที่ยืนอยู่นี้เป็นตลาดบ้านเพที่จังหวัดระยองค่ะ อย่างจะมาเที่ยวเนี่ยเคย เคยมาซื้อพวก อาหารทะเลพวกนี้ค่ะ แล้วก็ข้ามไปเสม็ด อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ ตัวจะเท่าคนอยู่แล้วอะ เดี๋ยวเราจะเดิน เล่นไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ ก็เลย ตลาดเงียบเหงา ไปดูข้างหน้ากัน นี่ไง นี่ไง เพียบเลยปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวเราข้ามมาดูฝั่งนู้นว่าคุณป้าเขาขายอะไร ลองดูไม่เคยทาน รสชาติมันก็แบบ เปรี้ยวๆอะค่ะ แล้วมีหวานด้วยนะ เป็นหวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยดี อืม หอม อันนี้ขนุน อันนี้จะออกมันๆค่ะ อืม ขายอะไรคะเนี่ย
ขายขนมค่ะ มีวุ้นมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ
ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
มีสังหยา
ถังขยา
ตะโก้เผือกเนี่ย อันนี้ตะโก้เผือก
ข้าวโพดเผือก
อันนี้วุ้นมะพร้าวอ่อน
หิ้วมาเต็มสองข้างรถเลยค่ะ
อันนี้น้ำแข็ง
ดูนี่ ดูนี่ เขาไม่ธรรมดานะคะ เขามีน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งบด เอาไปทำอะไรคะน้ำแข็งบด
ก็ใส่ให้ ให้เวลาเขาทานลอดช่องค่ะ
อ๋อ โหย งั้นหนูขอลอดช่องถ้วยหนึ่ง ทำเลย ทำเลย เอ๊ะ นี่ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่า Delivery เพียบพร้อมทุกอย่างเหมือนโดราเอมอนนะคะ มีทุกอย่างเลย อยากได้อะไร เท่าไหร่คะ
สิบบาท
โหพี่ หนูไปด้วยได้ไหม ฝากตัวเป็นลูกสาว ป้าไปเลยช่วยป้าขาย คุณป้าชื่น มีขนมทุกชนิด มีทุกอย่าง แล้วก็มีหนูจานเนี่ยค่ะ ซ้อนพ่วงท้ายไปด้วย ไปเลยค่ะป้า ชิมก่อนอร่อยไหม ป้าปิ่งปิ้ง
ค่ะ
<laughs> กำลังทำไข่ปลาหมึกย่างอะค่ะ
ไข่ปลาหมึกย่างค่ะ
อุ้ยไข่ปลาหมึกมันมีความเหนียวขนาดแบบต้องมาปั้นเองเลยเหรอคะ
มันมีหลายตัวมันเป็นตัวเล็กตัวเล็กและหลาย ๆ อัน
อ๋อ
ต้องเข้าฟิตก่อนนะคะ ให้เย็นก่อนถึงจะมาเสียบได้
ปลาหมึกสดย่านย่างป้าปิ๋ง แต่ว่าเห็นเขากำลังปิ้งอยู่ก็เลยเติมไว้ว่าป้าปิ๋งปิ้ง
อะไรอะคะ
เดี๋ยวช่วยป้าปิ๋งขาย
เหมือนกันจ้ะอย่างเดียวกัน
ของปิ้งค่ะ
ขอพริกหน่อย
เป็นป้าปิ๋งกะหลานจ่าปิ้ง <laughs> ไม่เกี่ยว
เนี่ยอร่อยหมดเลยค่ะพออย่างเดียว
เหลืองอร่ามหนาทาน
ไม่ใช่อีกสิบไม้เหรอ
แก้วกี่ไม้
เอา สิบไม้ ย่าง
นี่แหละค่ะ ก็มาตลาดท่าเพนะคะก็จะมีของย่างของสดพวกนี้ค่ะขาย ส่วนของป้าปิ่งปิ้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตั้งอยู่ที่หน้าศูนย์สุขภาพ
ค่ะ
ตำบลท่าเพแห่งนี้แหละค่ะ
เจ้าแรกเลยแหละค่ะขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ก็มาได้ เขาบอกเป็นเจ้าแรก สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะป้า
จ้ะสี่ห้าสิบปีแล้วจ้ะ
อ
ขายตั้งแต่เด็ก
ืม มาได้ค่ะ
เจ้าแรกของเพเลยค่ะ
อร่อยมากจริงๆ
รับรอง
แม่ได้ยินเสียงคลื่น เสียงทะเล ความงามของหาดนี้นะคะ ก็คือเป็นหาดที่มี การ slope ของหาดทรายเนี่ยค่ะ ลงไปหาดแม่รำพึงเนี่ยจริงๆเขามีที่มานะ มีคุณตากับคุณยายอยู่คู่หนึ่งแล้วเขาก็มีลูกสาวเนี่ยสวยมากเป็นที่หมายปองของชายหลายคน วันหนึ่งก็มีชายเบอร์ที่หนึ่งเนี่ยเข้ามาหาคุณตาแล้วก็บอกว่าคุณตาครับผมรักลูกสาวคุณตามากเลย คุณตาได้ยินก็ถึงกับตกลงปลงใจโอเคได้เลย จะมาสู่ขอวันไหนก็มาแล้วกันนะหลาน เสร็จปุ๊บ ผู้ชายหมายเลขสองค่ะ ก็มาเข้าทางคุณยาย เหมือนกันเป๊ะ ผมชอบลูกสาวมากเลย ขอสู่ขอได้ไหม คุณยายก็บอกโอ้ได้เลยหลานเลย มาสู่ขอวันไหนก็มาแล้วกันนะ เสร็จปุ๊บ สิ่งที่น่าตกใจค่ะ คือผู้ชายหมายเลขหนึ่งกับผู้ชายหมายเลขสองเนี่ยเขามาสู่ขอลูกสาวในวันเดียวกันค่ะ อ้าวทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ พอวันเดียวกันอ่ะ คุณตาก็เลยโกรธสิทำแบบนี้มันข้ามหน้าข้ามตาฉันนะ คุณยายก็เลยหนีคุณตามาที่จังหวัดระยองแห่งนี้ค่ะ ก็มาที่หาดแห่งนี้ คุณยายก็ได้ร้องไห้รำพึงรำพันด้วยความเสียใจว่าทำไมคุณตาต้องทำขนาดนี้ด้วย กลายเป็นชื่อของหาดแห่งนี้ค่ะว่าหาดแม่รำพึงนั่นเอง แม่เรื่องราวยาวนะ แต่ก็สงสัยเหมือนกันแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ คุณยายมาแล้วร้องไห้รำพึงรำพัน แล้วหลังจากนั้นนะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ต้องไปหาคำตอบเองค่ะ แต่ว่าหาดแม่รำพึงเนี่ยมันจะมีจุดบางจุดที่เขาห้ามเล่นน้ำเกิดน้ำวนใต้ทะเลฝั่งเนี้ยนี่ค่ะ เวลามาเที่ยวที่หาดแม่รำพึงแห่งนี้นะคะ ก็สังเกตป้ายที่เขาปักไว้อยู่ริมหาดนะคะว่าจุดไหนเล่นน้ำได้ จุดไหนไม่ควรเล่นน้ำฉะนั้นเช็คดีๆค่ะ นี่นะคะที่มาของหาดแม่รำพึง เขาคนนั้นแหละเป็นคนบอก ใคร ใครไม่รู้ ไม่รู้สิ เขาคือใครอ่ะ <laughs> อยากรู้อ่ะ ใครคือเขา เขาคือใคร
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ว้าว โอ้โห สวยนะเนี่ย ที่นี่ก็คือหนังใหญ่วัดบ้านดอนนั่นเองค่ะ เป็นที่ที่เก็บพวกหนัง นึกออกไหมคะ หนังใหญ่สมัยก่อนที่เขา มีการเชิดกัน เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระยองค่ะ ท่านได้เดินทางไปที่ภาคใต้ค่ะ แล้วก็ได้ซื้อหนังใหญ่มาทั้งหมด สองร้อย ตัวค่ะ และก็ได้นำขนขึ้นเรือนี่ค่ะ มาที่นี่นำมาจัดแสดงที่วัดจันทร์อุดมเป็นวัดแรกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นค่ะก็ได้นำมาถวายให้วัดบ้านดอน ปัจจุบันนี้นะคะ หนังใหญ่เนี่ยก็ได้ถูกอนุรักษ์เป็นมรดกของประเทศไปแล้วล่ะค่ะ หนังใหญ่เหล่านี้ละค่ะก็ได้ถูกสืบทอดต่อเนื่องกันมา แล้วก็อยู่ในการดูแลของวัดบ้านดอนแห่งนี้ และปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเผยแพร่และอนุรักษ์ หนังใหญ่เหล่านี้เนี่ยเป็นฝีมือของช่างหลวงค่ะ เป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เวลาจะนำมาเชิดทุกครั้งเนี่ยก็ต้องมีการไหว้ขอขมาแล้วก็พรมน้ำมนต์ทุกครั้งก่อนที่จะนำมาเชิดค่ะ หนังใหญ่เหล่านี้เขาก็ใช้หนังวัวในการที่จะทำ แต่ว่ามีพิเศษอยู่หนึ่งตัวค่ะ คือพระปู่ฤาษีที่เขาจะเอามาทำเป็นหนังเชิดเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นหนังเสือ หรือว่าเป็นหนังวัวที่โดนฟ้าผ่าเท่านั้นค่ะ มาดูได้ที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ที่หาดูได้ยากมากๆแล้วในประเทศไทยจริงๆก็มีไม่กี่ที่แล้วค่ะ ดูเลยค่ะ ลายไทยในสมัยก่อนโบราณ สวยเนาะ แล้วคิดดูสิคะว่าวัวตัวหนึ่งใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วกว่าจะตอกหนังตอกลายได้แต่ละอันเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ
É melhor ser alegre que ser triste. Alegria é a melhor coisa que existe. É assim como a luz no coração. Mas pra fazer.
โห เดินมายังรู้สึกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นบ้านโบราณในสมัยก่อนค่ะ ตอนนี้หนูจักรก็เดินอยู่ในถนนยมจินดาค่ะ ถนนนี้นะคะเป็นถนนแรกของจังหวัดระยอง เขาก็ได้อนุรักษ์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยองค่ะ ก็จะมีร้านต่างๆเนี่ยที่เขายังเก็บรักษาบ้านโบราณหรือบ้านทรงเก่าๆไว้เนี่ยให้เราได้เห็นก็มาทำเป็นร้านอาหาร ร้านขนม เป็นอาร์ตแกลเลอรี่อยู่ทั้งถนนสายนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นงานศิลปะที่เจ้าของบ้านนะคะเขาได้เขียนแล้วก็จำหน่ายด้วยสำหรับใครที่อยากจะซื้องานศิลปะที่นี่เขาก็ขายนะ มีหลายแบบมากเลยอะเหมือนที่นี่เขาจะสอนสเก็ตรูปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเจอเจ้าของบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทำอะไรอยู่คะ โอ้ย
สเก็ตอยู่ครับสเก็ตลายเส้น
ใช้ปากกาเหรอคะ
ใช่
ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ทั้งหมด
ว้าว นี่ก็เป็นภาพฝีมือพี่บัณฑิตค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาจะขายหรือจะเก็บไว้หรือจะยังไงดี
ขายนิดนึง
เฮ้ยดูดิ พี่เขาใช้ปากกาค่ะ ปากกาวาด แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะรูปนี้
เออตอนหลังมีโอกาสดูข่าวบ่อยๆอะครับแล้วรู้สึกมันเป็นภาพเกี่ยวกับการเล่นคำครับมันคือคนนะครับเรารู้สึกแบบตอนเนี้ยคนทำปัญหาหรือว่าไม่รู้จักพอเยอะเราเลยกระตุ้นว่าถึงคุณจะมีสิ่งต่างๆที่มากมายเข้ามาในชีวิตหรือว่าคุณจะสำเร็จขนาดไหนแต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเห็นคุณค่าอะไรเงี้ยคุณก็เป็นได้แค่เอ่อสัตว์ที่ดีกว่าสัตว์นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม มันก็คือเหมือนเป็นการสะท้อนสังคมนั่นเอง
ก็คือเราก็ ใช่พอมันมีโอกาสฟังข่าวอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมเขาไม่พอกันเลยอะไรเงี้ยทั้งเรื่องต้นไม้ทั้งเรื่องสารพัดนะครับ
ค่ะ ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนแรก
ก็เลยถ่ายทอดออกมาเป็นรูปนี้
ใช่ตอนแรกจะถ่ายทอดแค่นิดเดียวตอนหลังมันเริ่มรู้สึกแบบเขาไม่พอจนกระทั่งว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาอยู่อะครับ
มัน พี่พี่ได้เรียนจบทางด้านอาร์ตไหมคะ
เปล่าครับ
ไม่เลย
เด็กช่างครับ
เป็น โอ้โห จบช่าง แต่ว่าด้วยหัวใจที่เป็นศิลปะล้วนๆเลยค่ะ นี่คือผลงานของพี่อีกชิ้นหนึ่ง
ก็ส่วนใหญ่ครับ
ฝั่งนู้นเหรอคะ อ๋อ วาด
อันนี้จะเป็นนั่งข้างทางครับใช้ปากกาวาดครับ
เขียนเป็นรูปมือ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝีมือของพี่บัณฑิตค่ะ แล้วเขาก็เป็นครูสอนศิลปะ ของถนนยมจินดาแห่งนี้ด้วย ถือว่าเราโชคดีนะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
เก่งเนาะ นี่ขนาดเขาพี่เขาไม่ได้เรียนจบด้านอาร์ตมา เขายังทำงานได้ขนาดนี้ ถือว่าเป็นความสามารถล้วนๆเลยค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะพี่ ตบมือให้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้ามันจะหาละเอียดดีมาก
<laughs> พี่เขาเขิน นี่เป็นภาพเก่าแก่ที่สุดในเมืองระยองค่ะ เขาบอกว่าขนาดนี้อายุสูงสุด เก้าสิบแปด ปี โห สูงมาก เขาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปของบุรุษไปรษณีย์ยุคแรกค่ะ ใส่เป็นแบบเหมือนโจงกระเบนอะ แล้วก็มีเสื้อ นี่เป็นภาพของร้านกาแฟยุคแรก อายุไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ปีอืม มีพวกของเก่าเก็บไว้ในเยอะมากเลยค่ะ เป็นของแล้วก็ถ้วยชาม เครื่องใช้ ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่าง ภาพเขียนเงิน สแตมป์ อุ้ย มีทุกอย่างเลยค่ะ ธงชาติไทยเมื่ออดีตเรียกว่าธงช้างเผือกค่ะ อายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี ส่วนของด้านหลังพิพิธภัณฑ์เนี้ยค่ะ ก็เป็นรูปต่างๆในสมัยก่อนก็เป็นของเก่าที่เขาเก็บมาตั้งแต่โบราณโบราณนี่แหละค่ะ มาจัดแสดง ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งจังหวัดระยองนะ ถ้ามาที่ถนนยมจินดาที่นี่เขาก็มีพิพิธภัณฑ์ระยองค่ะ ทำให้เราได้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนจะมาเป็นสมัยนี้มีการพัฒนายังไง การแต่งกาย ข้าวของเครื่องใช้หรือทุกๆอย่างที่นี่เขาเก็บไว้ให้คนรุ่นใหม่อย่างเราได้ดูค่ะ ฉะนั้นมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ ถนนยมจินดาค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ดาวน์โหลดกันได้แล้วค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน Dude ที วี ที่ App Store และ Android Market เพียงแค่นี้คุณก็จะสามารถติดตามทุกข่าวสารการเคลื่อนไหวของช่อง Dude ที วี พร้อมชมรายการย้อนหลังได้แบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
You used to have all the answers.